เคยไหมเราอะอยู่แต่ใน comfort zone เนาะรู้สึกสบายใจรู้สึกแค่เนี้ยก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีจุดไหมที่ก้าวออกจาก
อืม
comfort zone ที่ตัวเองอยู่เพื่อที่อยากได้เป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นน่ะแต่ว่าจะต้องก้าวออกไปอะไรเงี้ย
เราอ่ะเป็นนักพัฒนาตัวเองนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนอ่ะวงกลมเนี้ยตามเราไปทุกที่
ใช่
ทุกวันเนี้ยเราก็ยังมีวงกลมวงนี้อยู่
อืม จริงๆอันเนี้ยคือตั้งแต่เกิดเลยนะตั้งแต่เกิดมาแบบบนโลกใบนี้เลยตั้งแต่แบบจำความได้ตั้งแต่อนุบาลเลยเนาะ
ใช่ อืม
แบบ comfort zone ก็คือที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่
แต่พอเราเนี่ยได้ถูกแม่เนี่ยผลักดันเนาะ <laughs> เข้าโรงเรียน อันเนี้ยก็เริ่มแบบเป็น fear zone และร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียนใช่ปะ
ก็มีความแบบ
แบบรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่มั่นใจ อ่ะไม่
ใช่ไม่ปลอดภัยไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องไปเจอคนแปลกหน้าต้องไปอยู่กับเขาใช่ไหมคะ
อย่างที่โค้ชอุ้ยบอกก็ไม่รู้สึก ปลอดภัยในการที่เราเนี่ยจะก้าวออกไปจาก
เออ อ้อมอกของพ่อกับแม่อะไรอย่างงี้จากที่บ้าน
แล้วพอได้ออกไปสัก 2-3 ปีแล้ว
ไม่กลับอีกเลย <laughs> อันนี้คือแบบขยายไงเห็นปะเห็นภาพชัดเจนปะจากบ้านเป็นที่พื้นที่ปลอดภัย
อ่ะ
ที่โรงเรียนก็เป็นที่พื้นที่ปลอดภัยด้วย
อันดับต่อไปแต่ก่อนที่เราอ่ะจะเอาโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยอ่ะมันก็เริ่มมาจาก
ใช่ขยาย อืม
fear zone นะกลัว่เพื่อนแกล้งหรือไปแกล้งเพื่อนก็ไม่รู้นะโค้ชอุ้ยอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็น
ใช
learning zone ว่าอ๋อโรงเรียนอ่ะเขาอยู่กันแบบนี้นี่เองต้องไปซื้อข้าวที่ตรงนั้นอยู่บ้านอ่ะพ่อแม่คือเอาให้กินไงอันนี้คือต้องไปซื้อข้าวตรงนั้นเพื่อนคนนั้นเป็นแบบนี้เพื่อนคนนี้
อืม เออ อืม อืม เป็นแบบนั้น
ดีมาก
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะคุณครูแต่ละคนก็มีนิสัยก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คือเริ่มแล้วเริ่มที่เราอ่ะเปิดใจ การที่ fear zone เนี่ยจะมาถึง learning zone ได้อ่ะ
อืม
มันมีแบบ เนี่ย keyword ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือการที่เราต้องเปิดใจ
เออแล้วก็
แต่ถ้า
อืม
เราไม่เปิดใจอ่ะเราจะเลิกทำแล้วเราก็กลับไปอยู่ใน
อืม
comfort zone เหมือนเดิมอ่ะพี่ๆนึกภาพออกไหม
ใช่ เปิดใจแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยเนาะ
อันนี้เห็ นเมาส์เนาะ
เออ
ก็คือ comfort zone เนี่ยเป็น comfort ที่ สบายใจเมื่อไหร่ที่โค้ชอุ้ยไปโรงเรียนแล้วไปเป็น
อืม
fear zone แล้วแต่ถ้าโค้ชอุ้ยรู้สึกต่อต้านมากๆฉันไม่เปิดใจ กับโรงเรียนนี้ไม่เปิดใจกับเพื่อนไม่เปิดใจกับคุณครูโค้ชอุ้ยก็บอกแม่ว่า
อืม อืม เปลี่ยนโรงเรียน
ขอกลับ ไปอยู่บ้าน
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนโรงเรียน
ก็เปลี่ยนโรงเรียนก็ได้ไงแต่เปลี่ยนโรงเรียนมันก็จะต้องไปเจอ fear zone อันใหม่
อ่า
แต่ถ้าจะกลับมาก็คือกลับมาบ้านก็มาอยู่ใน comfort zone โค้ชอุ้ยก็จะไปไหนไม่ได้เลยนอกจากที่บ้าน
อืม ใช่ อืม
แต่โค้ชอุ้ยเป็นคนเปิดใจนะคะนอกจากที่เขาไปโรงเรียนแล้วนะเขาก็แบบก้าวข้ามผ่านนะเขาตัดสินใจว่าเขาจะต้องเรียนโรงเรียนนี้ให้ได้เขาจะต้องรู้จักเพื่อนแบบนี้จะต้องไปซื้อข้าวด้วยตัวเองให้ได้เขาก็เนี่ยได้เข้าไปสู่
อืม
หลักการของ learning zone ทันที
ใช
ทีนี้พ่อเขาเรียนรู้และว่าการที่จะไปโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาต้องเตรียมตัวแบบไหนทีนี้แม่ก็อาจจะไม่ต้องปลุกแล้วเพราะว่าตื่นเองได้นะคะ
อืม อืม
อยากที่จะ มาโรงเรียนมากยิ่งขึ้นแล้วเป็นยังไงโรงเรียนก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่ growth zone เราก็เติบ่โตขึ้นแล้วก็วนไปแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งนะคะ
ใช อืม อืม
เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนโรงเรียนใหม่ก็อาจจะกลับไปสู่แบบเดิมก็ได้กลายเป็นว่าโรงเรียนเนี้ยก็จะเป็น
ใช่
comfort zone ให้กับโค้ชอุ้ยเท่ากับว่าโค้ชอุ้ยเนี่ยได้ขยายไปอีกหนึ่งอันแล้วก็คือบ้านกับโรงเรียน
อืม อืม
นี่คือ comfort zone 2ที่
เออขยายใหญ่ขึ้น
พอเรียนจ
อืม
บเนี่ย อ่ะทีนี้เราก็ไม่ได้ไปแต่โรงเรียนกับบ้านแล้วเนาะ
อืม
เราอาจจะมีแบบ ที่ทำงานก็ เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้แต่มันก็จะไม่ได้เป็นความน่ากลัวเหมือนตอนเด็ก
อืม เพราะว่าโตขึ้นเนาะก็เห็นอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ๆใช่โค้ชอุ้ยก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะศิลปะทางการพูดที่ดีมากขึ้นศิลปะการอยู่กับคนที่ดีมากขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักทีนี้พอเข้าไปที่ทำงานเนี่ยเพื่อนก็
เออ อืม อืม
รัก
อืม
แล้วเพื่อนก็ ไว้วางใจอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย fear zone ของแต่ละคนอ่ะมันไม่ได้หมายถึงการที่เราจะต้องเติบโต
อืม
ไปในช่วงอายุก็ได้เพียงแต่เราอ่ะเริ่มเปิดใจเนี่ย
อืม
เริ่มเปิดใจไปกิน ของใหม่ๆ
อ่า
อันนี้ก็เป็นการเปิดใจอย่างหนึ่งในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังเรียนกันอย่างสมมุติเราเป็นเทรดเดอร์เราอะเทรดแต่ทองมากเลยแต่แบบเอ้ยทองอะไม่ค่อยมีพฤติกรรมนี้ให้เราเทรดเลยสมมุติว่าไม่ได้เรียนทองด้วยแต่อยากเทรดทองนะจะใช้แบบ QM อย่างเดียว เนี่ย QM แบบรอนานไม่มีมากไม่มีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอาจจะเปิดใจไปให้น้อง DE
เออ
มีครั้งหนึ่งเคยเปิดใจให้น้อง DE
เป็นยังไง
ติดใจเลย
ตานี้เปิดใจคือไม่ออกเลยใช่ไหม
ไม่ออกเลยนะคะกลายเป็นว่าเห็นไหมว่า
เออ
comfort zone ของเราเนี่ยก็ขยายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่เป็นสายแบบ
อืม
introvert จริง
อืมสายแบบเรา
ๆสายแบบเรานะ คือ
เออ
มันยากอ่ะมันไม่กล้ามันไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ
อืม ไม่กล้าไปหมดอืม
วันนี้ ฝนมี6วิธีที่จะทำให้พี่ๆที่เป็น introvert เนี่ย ก้าวออกจาก comfort zone ตัวเอง
เออยังไงซิขอหน่อย
นะคะหรือว่าขยาย comfort zone ตัวเองเนี่ย
อืม
มาเรียนรู้เพิ่มเติมในด้านอื่นๆมาเลยนะคะเรื่องแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือลองปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันหน่อย
อ่า
นะตอนนี้ฝนมีหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองเลยก็คือ
อืม
ฝนอะปรับเปลี่ยนให้ตัวเองอะตื่นเช้ามากขึ้น
เออเป็นเรื่องที่ดี
ตื่นตอน ตี 5มานั่งสมาธิ
ว้าว
นะคะอันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็ทำมาได้สักระยะประมาณ1เดือนแต่ใน1เดือนนั้นน่ะ
อืม
คือฝนก็ นอนสมาธิบ้าง คือเราเปิดใจแล้วไงเราก็นั่งบ้างในวันที่เราแบบโอเค
เออ อืม
รวมถึงวันไหนที่เรากลับดึกด้วยนะ
อืม
ในวันที่เราแบบทำงานดึกๆอ่ะอย่างเช่นนอนเที่ยงคืนนอนตีหนึ่งตีสองแบบเนี้ยแต่ว่าเราต้องตื่นมานั่งสมาธิตอนตีห้า
วันนั้นตื่นปะ
นอนสมาธิ
อ๋อโอเค
เพราะว่าวันนั้นอ่ะคือไปกินข้าวกับโค้ชอุ้ยแต่ว่า
อีกแล้วเหรอ
กลับตีสอง
เออกินข้าวอะไรวะกับทีสอง
ก็เลย
เออ
นอนสมาธิแต่ก็บอกตัวเองว่าจะต้องทำเป็นประจำทุกวันอย่างเช้าวันเนี้ยก็ตื่นมานั่งอันนี้คือตื่นมานั่งได้จริงๆแล้วก็
อืม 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 ใช่จะบอกว่าดีมาก
ใช่แล้วเราค่อยๆเปลี่ยนไปทีละหน่อยสำหรับใครนะที่รู้สึกว่าอยากตื่นเช้ามากขึ้นน่ะให้เราลองตื่นเร็วขึ้นวันละ5นาทีก็ได้
อืม
ฝนเคยที่จะตื่นมากขึ้นแบบ ใช้สมมุติตื่น7โมงแต่เราอยากตื่นแบบฉันจะตื่น5โมงเอ้ยไม่ฉันจะตื่น6โมงหรือตีห้าเลยอ่ะ คือมันระยะเวลามันหลายชั่วโมงเกินไปอ่ะ
เออ
มันทำให้เราอ่ะฮึดเฉพาะวันแรก
อ่าก็คือแบบมันก้าวไปไกลไปเนาะสมมติว่าตื่นเที่ยงเป็นประจำ
ๆใช่
ก็เป็น 11 โมงเงี้ยเหรอ
อันนี้คือ เอาเรื่องของตัวเองมาอันนี้เหรอ
ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าต้องตื่นมาส่งลูกอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณนี้เราก็เปิดใจนะคะลองปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันของเราดู
อืม อืม
อย่างเช่นตอนเย็นกลับไปจาก ที่บ้านเนาะแล้ว ไม่เคยออกกำลังกายเลย
อ่า
ก็หันมาออกกำลังกายสักนิดนึงอาจจะเป็นการ เดินจ็อกกิ้งหรือเดินเฉยๆอ่ะ
อืม
ก็ได้แต่เป็นการขยับร่างกายที่เราอ่ะไม่เคยทำมาก่อน
ใช่อาจจะเริ่มสัก5 นาที10 นาทีอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนอ่ะก็เป็นเหมือนกันก็คือเริ่มออกกำลังกายก็คือแบบเปิดตอนแรกก็แบบหา
ใช่
จะไปออกฟิตเนสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วมันก็จะมีข้ออ้างไงไปเรื่อยเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราอะอยากออกกำลังกายนะเราก็เลยแบบโอเคไม่หาข้ออ้างแล้วเราจะออกแบบจริงจังก็คือตัดสินใจเลยถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราออกไปไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถเปิด
อืม
YouTube เล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
10 นาที20 นาทีก็ได้เหมือนกันนะคะอืม
หรือว่าง่ายๆก็คือหา อุปกรณ์เล่นกำลังกายที่เราแบบว่าชอบหรืออินน่ะเอามาไว้ในบ้านสักอันนึงอย่างของฝนน่ะฝนหาไอ้ตัว
อืม
หมุนน่ะจานทวิต
อ๋อ
อะเอาไว้ที่บ้านก็เลยแบบว่าถ้าวันไหนเราไม่ได้ไปอ่ะเราจานทวิตสักหน่อย
อ่า
นิดนึงก็ได้แต่ขอให้ได้ทำ
อืม
นะคะ มาเรื่องที่2กันบ้างก็คือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ
อืม
นะคะพี่เต้บอกว่าผมเอาเครื่องออกกำลังกายอยู่ในห้องนอนให้หมดครับลดแรงต้านตัวเอง
อ่า
คือตื่นเช้ามาไม่แบบ ไม่ต้องออกจากห้อง ก็ออกกำลังกายเลย
เออ นี่อีกนิดนึงเอามาไว้บนเตียงนอนแล้วนะ <laughs> เอานอนบนนั้น
นอนบนนั้น ใช่
เออ
อันดับที่2ก็คือเราเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆของเราได้เราจะเห็นนะว่าทีมโค้ชเนี่ยไปสัมมนาไปอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะมาก
อืม อืม
หรือแม้แต่เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ พัฒนาทักษะให้มันดีมากขึ้น อย่างเมื่อต้นปีอ่ะเรื่องที่ฝนชอบมากๆอย่างหนึ่งก็คือเรียนแต่งหน้า อะไรแบบเนี้ยคือให้มันเพิ่มเติมอ่ะ เราอาจจะแค่ลองกินอาหารอย่างที่บอกอ่ะ คือไม่เคยกินอาหารอินเดียมาก่อนเลย ก็ลองกินก็ได้
ใช่ลองเปิดใจใช่ไหมคะเอ่อทำอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ แล้วคือพอลองเปิดใจก็คือรู้สึกว่าเออซาโมซ่าก็อร่อยดีเหมือนกัน
อืม อืม
อย่างเงี้ย
อ่ะเหมือนคนใกล้ตัวเนาะมีอยู่คนนึงแบบเป็นคนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
แบบ
เวลาแบบชวนกินอาหารใหม่ๆนะเขาจะบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเคยกินเหรอไม่
กินไม่เป็นเนาะ มา
ไม่เคยกิน
อันเอ้ยอันนี้ก็เคยเหมือนกันแต่เขาจะบอกว่า เออไม่กินไม่เป็น
อ่ากินไม่เป็นแล้วเราก็บอกว่าก็ใส่ปากเคี้ยวๆ
แบบ เคย ใช่ก็ลองกิน
เออเพื่อนเลิกคบแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่เราอยากให้เพื่อนนะเปิดประสบการณ์ใหม่อะไรอย่างนี้เนาะเออนั่นแหละก็คือแบบการที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะถ้าเราไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่ไปทำ
เออ ใช่
อีกแค่นั้นเองอืม
แต่ว่าอย่าปิดโอกาสตัวเองจริงๆลองครั้งแรกอะฝนนะเป็นคนแบบนี้เหมือนกันนะสำหรับอาหารนะแต่สำหรับเรื่องอื่นนะก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่สำหรับอาหารเนี่ยถ้าเรากินครั้งแรกเราไม่ชอบนะจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งอย่างเมื่อก่อนกินแบรนด์อะแบรนด์ซุปไก่อะแล้วรู้สึกว่า
ใช่ อืม อ่า อืม
กินไม่ค่อยได้
อืม
ตอนเนี้ยกินจนชอบไปแล้ว
อ่า
แล้วสามารถกินเยอะๆได้ด้วย
เออ จริงคล้ายกันเลยนะเพราะว่าแต่พี่จะไม่ได้เป็นการให้โอกาสตัวเองนะให้โอกาสเขา
ให้โอกาสอาหาร
<laughs> ให้โอกาสอาหารว่าเดี๋ยวจะลองกลับมากินอีกทีหนึ่งว่ายังไม่อร่อยเหมือนเดิมไหม
ต้องอร่อยกว่านี้นะ
ใช่ไม่ได้เป็นการให้โอกาสตัวเองนะโอกาสเขา
อ๋อเหรอ เออจริงๆ mindset เราอาจจะผิดก็ได้จริงๆเราให้โอกาส
<laughs> ไม่ แบบไหนก็ทั้งนั้นแหละ
อาหารตัวนั้นนั่นแหละให้โชว์ศักยภาพ
อ่าให้ ให้โอกาสร้านนั้นนะ <laughs> อีกทีหนึ่ง
อะไรแบบนี้
เออ
อ่ะ อันต่อไปนะก็คือการตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้น
เนาะ อืม
การตั้งเป้าหมายอ่ะสมมุติว่าเราอ่ะ อย่างสมมุติในการเทรดเนาะเราจะมีการตั้งเป้าหมายอาจจะไม่ใช่จำนวนเงินก็ได้แต่เป็นการแบบเทรดตามเทคนิค
อืม
อย่าง 100%ถ้าสมมุติเรายังเป็นคนที่ไม่รอบคอบในเทคนิคที่มี
อืม อืม
นะคะ ปกติอาจจะทำแค่ 80 แต่ครั้งนี้เราบอกเลยว่าเราจะทำให้ครบ 100% เป้าหมายเราก็สูงขึ้นแล้ว พอเราทำครบ 100% เราอาจจะมาเริ่มตั้งเป็น win rate เริ่มตั้งเป็นจำนวนเงิน หรือตั้งเป็นอะไรก็ได้ที่สามารถ ทำให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไปได้สูงกว่าเดิม นะคะ
อืม
ทีนี้ข้อที่ต่อมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้อที่ต่อจากข้อ4เลย
เออ
เมื่อเราอะตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นแล้วอะถ้าเราไม่ได้เรียนรู้และซื่อสัตย์อะแล้วจริงใจกับสิ่งที่เราตั้งไว้อะ
อืม
ไม่สำเร็จนะ
ใช่เหมือนแบบบางทีเราก็เป็นการแบบเหมือนหยวนๆอะเนาะ
ละเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบว่าอุ๊ยไม่เป็นไรหรอกถ้าแบบสมมุติว่าเรามี checklist ใช่ปะอยู่5ข้อเราเป็น trader ใช่ปะคะอ่ะเราทำ1 2 3 5เลย
อืม
ไม่ทำ4อะไรเงี้ยข้อ4มันไม่มีเออไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวไป5เลยก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เป็นการแบบหยวนๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือแบบเราอะไม่ได้ซื่อสัตย์กับเทคนิคที่เรามีแล้วนะ
อืม ใช่แต่ส่วนมากอะฝนจะเจอข้อเนี้ยในเรื่องของนิสัย
อืม อ่า
อย่างเช่นฉันจะ backtest ทุกวัน
<laughs>
ฉันจะวางแผนทุกวัน
อืม
ฉันจะทำการบ้านทุกวัน
อืม
แต่มันก็มีบางวันนะที่อุ๊ยวันนี้เหนื่อยจังเลย
เหนื่อย เออ
แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งไว้พรุ่งนี้ก็ได้
หาข้ออ้างให้ตัวเองใช่ปะ
แล้วเราก็หยวนเป็นการ
อืม
ที่เราแบบ หาข้ออ้างที่เราจะข้ามมันไปอ่ะ
อืม
อันนี้ก็คือ
มัน
กับต้องฝึกนะต้องฝึก
ใช่มันลิงก์กันหมดเลยเนาะในเรื่องอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของวินัยด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราอะเขาเรียกว่าอะไรอะรักษาสัญญากับตัวเองอะไรเงี้ยที่เราแบบ
ก็คือ
commit เอาไว้แล้วเนาะว่าเราอะจะทำแบบนี้ในทุกๆวันแต่บางวันอะมันก็มีเหตุการณ์ที่เข้ามาเหมือนเป็นการที่เป็น challenge เหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยมันมีสมมุติว่าเพื่อนโทรมาชวนไปกินข้าวอุ๊ยอยากไปเจอเพื่อนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็หยวนกับตัวเองแล้วเออไม่เป็นไรเนอะวันนี้วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ เหมือนเติมน้ำดำอะวันนี้วันหนึ่งอะเดี๋ยวต่อไปอีก2-3วันเป็นอย่างนี้อีกแล้วอีกวันหนึ่งละกันอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าเราหยวนได้วันหนึ่งนะมันจะมาเรื่อยๆทีนี้ข้อสุดท้ายนะคะคือการที่เราเนี่ยกล้าที่จะยอมรับผลอันนี้มันพิมพ์ไม่ครบเนาะ
อืม ใช่ อืม
กล้าที่จะยอมรับผลหรือความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอ
อืม
ทุกครั้งที่เราขยาย comfort zone อย่างที่บอกนะกลับไปวงกลมอันนี้
อืม
การที่เราจะขยายมันอยู่ๆแบบ comfort zone แล้วมันไป learning zone เลย
อืม
บางทีมันก็ fear zone มันก็อาจจะเป็นกรอบเล็กๆแต่ยังไงมันก็ต้องผ่าน
กระโดด ใช่
fear zone ไป
จริง
ทำแล้วจะดีไหม
อืม
ทำแล้วคนรอบข้างจะว่ายังไง
อืม
มันคือความคิดนั่นแหละสำหรับฝนอะfear
ใช่
zone ที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดของตัวเรา
อืม
ถ้าความคิดของเราอะโดนเจ้า devil เยอะๆอะคือมันมีแต่พลังลบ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 
อา
คืออย่าถึงก้าวเข้าไป learning zone เลยนะ แค่อยู่เฉยๆเนี้ยแล้วคิดเฉย ก็ไม่ปลอดภัยแล้ว
อืมแค่คิดก็น่ากลัวแล้วใช่ไหม
แค่คิดก็น่ากลัวแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราอ่ะจะขยายมันออกไปอ่ะ ดังนั้นน่ะ fear zone อ่ะข้ามได้ข้ามให้เร็วที่สุดก็คือการตัดสินใจแล้วก็ปักธง
อืม ใช่ คือสิ่งที่เราอะจะก้าวออกจาก comfort zone ได้เนาะคือการที่เราอะมีเป้าหมายก่อน เออพอมีเป้าหมายแล้วมันก็จะผ่านกระบวนการพวกนี้แหละ fear zone แบบเนี้ยเนาะที่เหมือนโค้ชฝนบอกนะคะเออการที่เราอะตัดสินใจเราต้องตัดสินใจให้เร็วว่าเราอะตัดสินใจแบบนี้แบบนี้ที่เราอะจะไปสู่เป้าหมายนะคะเราก็จะก้าวผ่าน
อืม
comfort zone ไปสู่ learning zone ได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง
อืม
เนาะ
ใช่เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใน comfort zone มานานมากแล้ว
อืม
แล้วไม่รู้ว่าจะไปเติมสิ่งนี้ได้ที่ไหน ให้คุณกำลังลองคิดดูว่า ทุกวันนี้ fear zone ที่เรากำลังเจออยู่อ่ะคือเรื่องอะไร
อืม อืม
อาจจะเป็นเรื่องไม่กล้าเข้าสังคม มาไม่รู้จะไปยังไง หรือว่าไม่รู้จักใครไม่มีเพื่อน หรือว่าไม่กล้าทำอะไรต่างๆนะคะให้คุณนะลองจับ
อืม
fear zone ให้เจอนะว่า
อืม
fear zone ของคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วให้คุณนะคะทลาย fear zone ของคุณให้ได้ คุณรู้ว่า learning zone และ growth zone น่ะรออยู่
อืม
แล้วการที่เรานะคะจะมี learning zone และ growth zone ได้อะ มันก็ต้องมีกระบวนการใช่ไหม และสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
ฝนเนี่ยมี บัตรสำหรับ Infinite Wealth เป็นงานกาล่าปลายปีนี้
อืม
ตัวฝนเองเป็นคนหนึ่งนะที่ใช้สิ่งนี้ข้ามเข้ามาไปสู่ Growth Zone
เออใช่เลย
ในวันหนึ่งที่เราอ่ะ เป็นนักเรียนอย่างที่บอกใช่ป่ะว่า
อืม
บางทีอ่ะโค้ชอ่ะก็เคยเจอเนาะเราเรียนมาประมาณ3ปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันเนี้ย3ปีกว่า แต่ปีแรกๆอ่ะเป็นอะไรที่เราอ่ะเจอ fear zone เยอะมาก ยังเทรดไม่สำเร็จเลย
ใช่
คนที่นั่นน่ะเขามีแต่สำเร็จกันแล้ว แล้วเราจะไปเจอเขาเราจะพูดว่ายังไง
อืมรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาเลย
แล้ว รู้สึกเขินในการที่เราจะไปหาใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นไอดอลของเรา
อืม อืม
ที่เขาเป็นต้นแบบของเรา เขินที่จะไปพูด แต่จริงๆอ่ะเราไม่ต้องทำสิ่งนั้นก็ได้ แค่การที่เราอ่ะก้าวข้าม fear zone
อืม
แล้วมาเรียนรู้โมเมนตัมกัน แค่นั้นคุณก็อยู่ใน learning zone แล้วนะ
ใช่
ทุกครั้งที่ฝนน่ะมาเจอ Bravo นะ ฝนเห็นตัวเองแบบ เนี่ยอยู่ใน learning zone growth zone แบบเนี้ยสลับกันนะ2อันตลอดเลยทุกครั้งที่เรามาก็คือเราได้กำลังใจ
อืม
เราได้ต้นแบบเรามาดูดิว่าโค้ชเขาคิดยังไง
อืม
โค้ชเขาทำยังไง
อืม
จริงๆการที่เราจะสื่อสารกัน มันจะมีบางคำแหละที่สะกิดใจเราอะฝนอะได้หลายคำจากทีมโค้ชเลยนะที่ทำให้ฝนอะเติบโตขึ้นในวันนั้น
อืม
แล้วก็ก้าวมาต่อเรื่อยๆ ฝนเคยคิดด้วยว่า เอ้ยเราอะ ดูยังไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่เหมาะหมายถึง
ไม่ เหมาะกับการที่เราจะเข้ามา
อา
กับการที่เรามาสังสรรค์น่ะ
ไม่เหมาะกับพื้นที่แห่งนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะยังรู้สึกว่าไม่โตพอหรือเปล่าใช่ไหมคะอา
ใช่ ใช่ตัวเล็กตัวน้อยแบบนั้นอย่างที่โค้ชอุ้ยบอกเลยเนาะ
อืม
แล้ววันหนึ่งก็คือแบบไม่สน ตัดสินใจได้เพราะว่าเรียนมา2ปีแล้ว เนาะแล้วก็
เออ
ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นแล้วแล้วก็มาเลยจะเป็นยังไงก็ช่างแต่จริงๆก็
อืม
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนี่ก็คือข้อ6เหมือนกันนะก็คือยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมา
เออก็คือแบบช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรก็ไปแล้ววันนี้นะคะผลตอบแทนที่ได้มาก็คือเป็นไงเพื่อนที่น่ารัก
เอาเลย เออ อืม อา
เพราะจริงๆเราก็ไปเจอกันในงานสัมมนานั่นแหละ
ใช่จะบอกว่าที่อันเนี้ยก็คือเหมือนกันเลยแบบอย่างที่บอกตอนแรกเลยเนาะว่าแบบว่าเป็นคน introvert ใช่ไหมคะแบบไม่กล้าที่จะออกมาเจออย่างเงี้ยแต่ว่าอีกใจลึกๆอะโคตรอยากไปเลยคือแบบอยากไปมากอะไรอย่างเงี้ยอยากคืออยากเป็นคนที่สำเร็จเนาะเราก็เรียนรู้มาแล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราเนี่ยไปอยู่รายล้อมด้วยคนที่สำเร็จอะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ย เติบโตแล้วก็ก้าวเป็นคนที่สำเร็จได้ เหมือนแบบเราเข้าไปอยู่ในคนที่สำเร็จอะ5คน
ใช่
เออแล้วเราอะเข้าไปอยู่ในวงล้อมนั้นเราก็จะกลายเป็นคนสำเร็จคนที่6ใช่ไหมคะ
ใช่
เอออะ
แบบนั้นเลยนะคะ
อืม
สำหรับใครนะคะที่ยังเห็นว่าตัวเองเนี่ยมี fear zone อยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะให้ลองจับ fear zone ของคุณดู
อืม
แล้วก็ลองตัดสินใจนะพี่เต้บอกว่างาน Bravo ทุกครั้งผมไปทุกครั้งเพราะแบบนี้ล่ะครับแค่ประโยคเดียวอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตได้เลยนะคะ
เออ
และนี่
อา มี
สำหรับ งานนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่คำพูดจากทีมโค้ชหรืออาจารย์เต้ยอย่างเดียวนะคะเพราะ
อืม
guest speaker ของเราเนี่ยก็คือคุณขุนเขาที่จะบอกว่าเขาเนี่ยมีคำคมที่คมบาดใจเราทุกครั้งไม่ว่าจะฟังเขาในประโยคไหนหรือฟังเขาในบทสนทนาไหนเนี่ย
อืม
เรารู้สึกแบบมันจะมีบางอย่างที่จึกอะ
จึกใจทุกครั้ง
แล้วกลับไปนะ เราโตขึ้นทุกครั้งเลยจากที่เราอะพัฒนาแต่ถ้าคุณอะไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเป็นคนนั้นไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเป็นคนที่ก้าวเข้ามาอยู่ในงานนั้น
อืม
เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอ่ะมีมากมายมั่งคั่งขนาดไหน
เออใช่แล้วค่ะ
สำหรับงานนี้นะคะปกติเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่ 2,900 แต่ว่าอันนั้นแอดมินนะขายหมดไปแล้วราคาปัจจุบันน่าจะอยู่ที่
อืม อืม 3,900 บาท
3,900 บาทนะคะแต่ฝนกับอุ้ยเนี่ยของฝนมี นี่ 2ใบนี้นะคะ
อืม
ถ้าใครสนใจสามารถที่ ทักแอดมินไปได้แล้วก็ขอใช้โค้ดของโค้ชฝนกับโค้ชอุ้ยนะก็สามารถพิมพ์กันมาได้นะคะสำหรับ2ใบนี้นะคะมีจำนวนจำกัดนะ
อืม
มีจำนวนจำกัดนะคะมีน้อยมากๆเลยตัดสินใจเถอะนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามกันนะคะแล้วหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้วิธีขยาย comfort zone ของตัวเองที่แบบเป็นโดยเฉพาะเราเนาะ
อืม
เราอาจจะขยายทีละน้อยๆก็ได้หรือใครจะตั้งเป้าหมาย goal แล้วแบบฉันจะขยายใหญ่ทีเดียวก็ได้เช่นกันนะคะแต่ขอให้เราเนี่ยเติบโตไปด้วยกันและไปพร้อมๆกันนะคะเจอกันที่ความสำเร็จสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ อืม สวัสดีค่ะ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth